หม่อมหลวงมิ่งมงคลโสณกุลโพสต์เฟซย้ำด้วยความเคารพแนะหนทาง ทักษิณกลับไทยฉีดยาคลายเครียดบินกลับมายอมรับโทษยันไม่มีอะไรเท่ไปกว่านี้อีกแล้วอ่านหนังสือรอไปสัก สี่ถึงห้า เล่มเดี๋ยวก็ได้ออกมาวันที่ ห้า สคมลมิ่งมงคลโสณกุลโพสต์เฟซตาโอนาโซนากูแอลย้ำด้วยความเคารพแนะหนทาง ทักษิณกลับไทยฉีดยาคลายเครียดบินกลับมายอมรับโทษยันไม่มีอะไรเท่ไปกว่านี้อีกแล้วอ่านหนังสือรอไปสัก สี่ถึงห้า เล่มเดี๋ยวก็ได้ออกมาเรียนครอบครัวของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรด้วยความเคารพในสิ่งดีๆหลายสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณเคยทำให้กับประเทศไทยมาและความรักและเห็นใจที่เรามีต่ออดีตท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์อย่างไม่เคยเสื่อมคลายท่านนายกรัฐมนตรีปูท่านทราบดีและท่านก็มีความรักและความปรารถนาดีอย่างลึกซึ้งกับเราเสมอมาเช่นกัน เราเองก็ทราบดีดังนั้นในความสุขใจอบอุ่นใจในมิตรภาพที่มีจุดกำเนิดอันแปลกพิสดารผ่านอะไรกันมามากมายนี้ก็มีความทุกข์ใจสะเทือนใจที่ดูจะไม่มีวันจบสิ้นเสียที เว้นแต่จะตายจากกันไป ดังนั้นเราขออนุญาตเรียนทุกท่านที่มีความรักต่อท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณ ความรักอย่างจริงใจ ว่าสิ่งที่เรากำลังเสนอแนะนี้มาจากความจริงใจ เจตนาเพื่อจะให้ได้ผลสำเร็จมิได้เขียนขึ้นเพื่อจะล้อเลียนสร้างความขบขันเยาะเย้ยถากถางแต่อย่างใดขอให้พวกท่านเชื่อได้อย่างสนิทใจเพื่อการรับฟังด้วยจิตใจที่เปิดกว้างไม่วอกแวกปราศจากอคติใดๆขอย้ำนี่คือคำแนะนำจากมิตรนี่คือคำแนะนำจากคนที่ต้องการให้เรื่องอันแสนปวดหัวปวดร้าววนไปวนมาทั้งกับตัวและครอบครัวท่านเองผ่านมากว่า สิบหก ปีจนลุกลามยุ่งเหยิงเสียสมาธิเสียโอกาสไปกันทั้งประเทศเรื่องนี้จะต้องหาทางจบหรือหนทางไปต่อในระดับใหม่ๆที่สร้างสรรค์กว่านี้ได้แล้วชีวิตคนเรานั้นสั้นมาก จุดสังคมไทยเป็นสังคมสูงวัยการเป็นผู้มีอายุเมื่อมีความกลัวมีความกังวลเรื่องใดแล้วก็จะหมกมุ่นย่ำกันอยู่ที่เดิมแหละยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณเป็นคนสูงวัยที่มีปัจจัยทางทรัพย์สินมหาศาลทั้งยังถืออำนาจสูงสุดในพรรคการเมืองที่ชนะเลิศในประเทศไทยมากว่า ยี่สิบ ปีท่านคงชินมากๆที่ใครๆดูจะอยากพูดอยากเจรจากับท่านเสมอกระมังก็ด้วยความเคารพ ยกเว้นเราค่ะแต่ที่ยอมพบก็เพราะท่านนายกรัฐมนตรีปูเป็นคนขอมาและตอนนั้นท่านนายกรัฐมนตรีปูก็ดูเหมือนคนซึมเศร้าใกล้ตายยังไงไม่รู้ เห็นแล้วสะเทือนใจมากท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านฟังเราดีๆด้วยความเคารพขอย้ำด้วยความเคารพ ขออนุญาตสรุปให้ท่านดังนี้ว่าท่านไม่มีวันทำใจให้ก้าวขาขึ้นเครื่องบินกลับมาติดคุกที่เมืองไทยได้คนเราทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองท่านเป็นคนที่ฉลาดทำงานเก่งหาเงินเก่งที่สุดคนหนึ่งในโลก แต่ท่านไม่มีความสามารถที่จะก้าวขาเข้าไปในคุกด้วยตนเองทั้งๆที่การกระทำเช่นนั้นนั่นแหละคือการกลับเมืองไทยอย่างเท่ๆและจะเป็นการจบเรื่อง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้พร้อมกับเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เหลือของท่านและครอบครัวท่านขอย้ำครอบครัวท่านอย่างเร็วที่สุดดังนั้นสิ่งที่เราอยากขออนุญาตแนะนำให้ครอบครัวท่านทำก็คือให้คุณอุ๊งอิ๊งบินพาหลานคนสุดท้ายที่ท่านยังไม่เคยพบไปนอนกอดกันกับท่านที่ดูไบเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ให้เกิดความอบอุ่นและกำลังใจ หลังจากนั้นแล้วขอให้คุณอุ๊งอิ๊งหรือผู้ช่วยที่มีความรู้ทางการแพทย์การพยาบาลบ้างเล็กน้อยแอบปักเข็มเล็กๆฉีดยาคลายเครียดที่จะทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีสลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่นพูดได้เดินได้แต่ไม่รู้เรื่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรีบพาท่านนายกรัฐมนตรีขึ้นเครื่องบินส่วนตัวกลับมาประเทศไทยแบบเงียบๆไม่ต้องบอกใครไม่ต้องประกาศอะไร ขอย้ำแบบเงียบๆไม่ต้องประกาศกับใครไม่ต้องต่อรองอะไร เพื่อไปมอบตัวแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นคือยาต้องเลี้ยงระดับไว้ให้กำลังดีให้พูดชื่อนามสกุลตัวเองได้แล้วพาท่านเข้าสู่การดำเนินการเข้าไปในโรงพยาบาลราชทัณฑ์เปลี่ยนชุดตรวจร่างกาย กักตัวให้เสร็จสมบูรณ์โดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณยังกึ่งหลับกึ่งตื่นยิ้มยิ้มชิวชิวอยู่เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณฟื้นตัวขึ้นมาท่านก็จะนอนอยู่ในโรงพยาบาลเรือนจำในชุดเครื่องแบบที่จำเป็นต้องใส่เรียบร้อยหมดแล้วความเครียดความกังวลในการตั้งตารออการคิดวนไปวนมาถึงวิธีการต่างๆในการดำเนินการกลับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความเป็นไปได้ในการต่อรองโน่นนี่ต่อรองกันได้ไม่จบไม่สิ้นสักทีก็จบไปเปลาะใหญ่แล้วต่อจากนั้นก็ดริฟวิตามินและยาคลายเครียดอ่อนๆให้ท่านนายกไปอีกเรื่อยๆสักวันสองวันท่านจะได้รู้สึกดีเบาๆชิวๆรู้ตัวอีกทีท่านก็อยู่ในโรงพยาบาลเรือนจำไปหนึ่งสัปดาห์แล้วเรามั่นใจว่าเมื่อผ่านจุดการออกจากดูไบจนเข้าไปในเรือนจำเรียบร้อยแล้วท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณจะสามารถอยู่ได้เหมือนคนอื่นๆคุณเปรมชัยยังอยู่ได้เลย และก็ทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษหรืออะไรไปตามที่ท่านเห็นสมควรระหว่างอยู่ในโรงพยาบาลหรือเรือนจำหลานหลานลูกๆก็ทยอยกันมาเยี่ยมก่อนได้เวลาผ่านไปเร็วมากค่ะ ท่านเองก็อายุมากแล้วรีบทำเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องพยายามให้ไปเกี่ยวกับการเมืองอะไรยังไงเดี๋ยวเขาก็ตั้งกันไปจนสำเร็จแหละรัฐบาลว่าไปแล้วคนในพรรคหรือคนที่เขาอยู่กับท่านมานานๆทุกคนเขาก็อ่านใจอ่านสิ่งที่ท่านต้องการออกทั้งนั้นแหละยิ่งทำเหมือนตัวเองเกี่ยวกับการเมืองเท่าไหร่คนรุ่นเด็กๆที่ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนก็จะยิ่งไม่ชอบท่านมากขึ้นเรื่อยๆเชื่อเราเถอะค่ะเอาให้จบจบกันได้แล้วขอให้ท่านท่องไว้ว่าการกลับเมืองไทยอย่างเท่ๆคือการที่ผมทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้มาจากการชนะเลือกตั้งถึงสองสมัยขอยืนยันในความบริสุทธิ์และไม่ได้ทำผิดใดๆแต่พร้อมน้อมรับคำพิพากษาอันมาจากพระปรมาภิไธยไม่มีอะไรจะเท่ไปกว่านี้แล้วค่ะท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณ อ่านหนังสือรอไปสักสี่ถึงห้าเล่มเดี๋ยวก็ได้ออกมาค่ะ การเอาแต่รอคอยด้วยใจที่เป็นทุกข์คิดถึงเมืองไทยทุกวันทุกวินาทีทุกลมหายใจไม่มีทางสร้างสิ่งดีอะไรออกมาให้ทั้งจิตใจร่างกายท่านได้นอกจากความเจ็บป่วยเจ็บทั้งใจเจ็บทั้งกายลูกกระตาอูฐท่านก็ทานมาแล้วแต่อะไรจะอร่อยอิ่มเอิบชื่นนนนนใจเท่าการนั่งทานก๋วยเตี๋ยวข้างถนนที่สันกำแพง ขอส่งกำลังใจอย่างแรงกล้าให้ท่านทำให้สำเร็จ ด้วยความเคารพค่ะเอกหม่อมหลวงมิ่งมงคลโสณกุลเสาร์วันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกรุงเทพมหานคร